สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครั้งนี้พวกเราจะไปตามหานกสวยๆกันที่ช่องเย็น ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ เราเดินทางจากจังหวัดพิจิตรช่วงสายๆ มาถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ พอเรามาถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงที่บริเวณด่านที่หนึ่งนี้นะครับ เราติดต่อจ่ายค่าเข้าอุทยานบริเวณด่านที่หนึ่งนี้นะครับ พอเราจ่ายค่าเข้าอุทยานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะผ่านด่านสองบริเวณนี้นะครับ เราต้องเลี้ยวขวาเข้าไปที่ที่ทำการอุทยาน เพื่อติดต่อลงทะเบียนก่อนที่จะขึ้นไปช่องเย็นนะครับ แล้วก็ติดต่อขอกางเต็นท์ที่นี่จ่ายค่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับ หลังจากที่เราติดต่อขอกางเต็นท์จ่ายค่ากางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามากางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ โดยครั้งนี้เราใช้เต็นท์ Vidalido Instant XL ซึ่งเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่และเป็นเต็นท์ที่เราชอบมากที่สุดนะครับ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ เต็นท์ขนาดใหญ่ที่ป้องกันฝนได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นเต็นท์นี้นะครับ ใครที่สนใจเต็นท์นี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ รับรองครับเต็นท์นี้นะครับ กันฝนได้ดีมีขนาดใหญ่ครับ หลังจากที่พวกเรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รีบเดินทางมายังช่องเย็นนะครับ เพื่อจะตามหานกเงือกคอแดงนะครับ ตามหานกที่สวยกันครับ ใครที่ชอบบรรยากาศเย็นๆ หมอกหนาๆ มาที่ช่องเย็นนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บริเวณช่องเย็นนี้นะครับ เหมาะแก่การพักผ่อน เหมาะแก่การเติมพลังให้กับร่างกายของเรานะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมจะมาตามหานกสวยๆกันนะครับ ผมจะขึ้นไปกลางบางไพรที่ใกล้ๆต้นลูกตาเสือนะครับ เพื่อจะไปรอนกเงือกคอแดงนะครับ แต่หมอกค่อนข้างหนามากเลยนะครับ นกที่เราถ่ายได้ที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีแต่นกมูมอย่างเดียวเลยครับ ก็ชมภาพนกมูมกันไปก่อนครับ ส่วนเจ้านกเงือกคอแดงนะครับ ครั้งนี้นะครับ เราไม่ได้เจอพวกเขานะครับ เรานั่งรอถ่ายนกเงือกคอแดงอยู่นานสองนานนะครับ เขาไม่ยอมมานะครับ เราเลยตัดสินใจ เดินออกมายังลานกางเต็นท์ของช่องเย็นนะครับ เพื่อจะตามหานกสวยๆบริเวณลานกางเต็นท์ช่องเย็นกันครับ ระหว่างทางเราก็ได้เจอกับ งูขนาดเล็กนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นงูชนิดไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เจอกับ กิ้งกือกระสุนนะครับหรือว่ากระสุนพระอินทร์นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ นกประจำลานกางเต็นท์ของช่องเย็นครับ ก็มีนกปีกล้วยลาย นกกระรางอกสีน้ำตาลไหมนี่นะครับสองชนิดนี้นะครับ เขาจะอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับพวกเราตลอดเวลานะครับ แล้วก็นกต่างๆนะครับ นกประหลอด นกประหลอดภูเขานะครับ นกพญาไฟใหญ่นะครับ ก็จะมาเป็นนกเวฟนะครับ เราก็ ชอบในสีสันของเขานะครับ อันนี้นกไต่ไม้หน้าผากกำมะหยี่นะครับ แล้วก็นกขมิ้นแดงครับ เขาก็แวะมาให้เราถ่ายรูปได้นิดนึงนะครับ แล้วก็มีนกโพระดก คางเหลืองนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ นกโพระดกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินทางกลับมายังลานกางเต็นท์ ของอุทยานแห่งชาติแม่วงกันช่วงเย็นๆนะครับ เพื่อเตรียมพักผ่อน แล้วก็จะเดินทางตอนเช้ามืดไปตามหานกเงือกคอแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าๆตามเส้นทางนะครับ เราก็จะเจอกับนกเด้าลมหลังเทา นกกางเขนน้ำหลังเทา แล้วก็นกต่างๆตามเส้นทางนะครับ ข้างทางถ้ามีลูกไม้สุกนะครับ เช่นลูกมะเดื่อหรือลูกต่างๆนะครับ อันนี้เราได้เจอกับ นกหกเล็กปากแดงด้วยนะครับ เพิ่งเจอนกหกเล็กปากแดงครั้งแรกที่แม่วงนี้นะครับ เราเคยเจอมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ชอบเขามีความน่ารักตลอดครับ และบริเวณต้นมะเดื่อนะครับ เราก็ได้เจอกับ นกเขาเปล้าธรรมดานะครับ ก็เป็นนกสีสันสวยงามนะครับ เจอทีไรก็ชอบถ่ายเขาเช่นกันครับ แต่ครั้งนี้ก็เจอเขาอยู่ไกลๆบนต้นมะเดื่อนะครับ นกหัวขวานจิ๋วคิ้วขาวตัวเล็กๆว่องไว แต่เขาก็มีความน่ารักนะครับ นกสาลิกาเขียวนะครับ ส่งเสียงร้องโวยวายตามข้างทางนะครับ เราโชคดีที่เจอเขาส่งเสียงร้องนะครับ เราเลยจอดถ่ายตามข้างทางนะครับ เจ้านกสาลิกาเขียวนี้ครับ เป็นนกที่พวกเราชอบมากอีกชนิดเลยครับ ดีใจสุดๆเลยครับที่ได้เจอพวกเขานะครับ เจ้านกสาลิกาเขียวครับ เจ้านกขุนแผนหรือว่าเจ้านกสาลิกาดงนะครับ เขาจะอยู่บริเวณลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับที่มากางเต็นท์บริเวณลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วง ก็จะเจอพวกเขานะครับ เขาจะออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ ส่งเสียงร้องให้เราได้ฟังเพราะๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นนกที่สร้างความประทับใจให้กับลานกางเต็นท์แม่วงนะครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแม่วง ถ่ายนกสวยๆที่ช่องเย็นของพวกเรา ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากครับผม